เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
ส่งภาพวิดีโอหัวข้อชุมชนสุขสันต์ได้เงินรางวัลตั้ง ห้าพัน บาทแน่เนี่ยทางโรงเรียนเขาให้ยืมกล้องมา
เฮ้ยภาพหลุดๆนี่แหละน่ารักดีคนทั้งกรุงเทพจะได้รู้ว่าชุมชนที่มีความสุขที่สุดก็คือซอยเทวาพิทักษ์
เฮ้ยนี่ตาเลือ
เป็นไร
ไม่ใช่หมายถึงตาเลือเดิน
อ้าวได้
ไม่ได้เดินแบบนั้นนี่
ตลกกันพอหรือยังอารมณ์เสียมาก สั่งกาแฟเย็นไงกลายเป็นชาดำเย็นไม่ทราบ
เฮ้ยอะไรพี่เพชรพี่เพชรเป็นคนสั่งชาดำเย็นเองแหม ขี้เหร่ยังขี้ลืมอีก
โอ้โหไอ้นี่แกด่าฉันไวทองหรือไงเอางี้ดีกว่า ถ้าฉันผิดฉันกราบแก ถ้าแกผิดแกกราบฉันโอเคไหม
โอ้โห โอเคเลยนี่นางสำลี
ฮะ
จำได้ไหมเมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านมาพี่เพชรสั่งให้ฉันมาซื้อของไลโกะพี่เพชรสั่งซื้อน้ำอะไร
อ๋อ น้ำชา
สำลี สั่งกาแฟใช่ไหม
นี่ อ่ะแสดงว่าลือจำไม่ได้ลือโกหกแล้วไอ้จอร์จ
เฮ้ยนี่นางสำลีโกหกนี่ถ้าเกิดแกไม่โกหกแกกล้าสาบานไหมงั้นขอให้ตัวบวมมันลึกชึงเลย
โอ้ยจะบ้าเหรอเรื่องเล็กๆน้อยๆทำไมต้องสาบานด้วยเรา
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าแสดงว่าเรื่องจริงเนี่ย <laughs> รู้ไหมว่าผลของการโกหกคืออะไร
อะไร
ตัวระเบิดตาย
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อะไรจ๊อดรังแกอะไรสำลี
เปล่าฉันน่ะสั่งสอนมัน แหมนิสัยเสียแต่เด็กๆนี่แกเป็นพี่ภาษาอะไรวะไม่สั่งสอนน้องบ้างเลย
โอ้ยจอร์จพูดแรงไปเปล่า
เอออะไรวะเนี่ย
ไอ้จอร์จไอ้ผู้ใหญ่ใจแมวไอ้ตัวกินศพ
โอ้ยโอ้ย นางรำรักแร้ดำ
โอ้โห นี่มันด่าแรงมากเลยจัดการมันเลย
ไอ้นางปักเป้า
โอ้ยอีนางรำแลมโบ้
แสบมาก
ไอ้เตี้ยไอ้อ้วน
อ้าวเฮ้ยอะไรวะนี่พากันนี่หว่าเรามาถึงนี่เลยเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์
จัดไปจัดไป
มืด
เอานะอยู่ด้วยกันก็ต้องมีทะเลาะกันเป็นธรรมดาเดี๋ยวก็ดีกันเองแหละ
มันจะไม่ง่ายอะสิตั้งแต่สองคนเนี้ยทะเลาะกันอะนะบรรยากาศมันก็เครียดแบบนี้แหละ
โอ๊ยไอ้จับ
เฮ้ย เฮ้ย พี่โดนมันเจ็บนะเว้ย
ดีเจ็บสมั่งก็ดีเลือดหงออก ตีอย่างนี้ใครจะไปรำทันเล่า
โถ่เอ้ย ลำไม่ดีโทษปี่โทษระนาด
โทษปีโทษกลอง
ไม่ได้ตีเว้ย
นี่แล้วพี่ตีตามใจตัวเองอย่างเงี้ยพวกฉันก็ทำไม่ได้แล้วจะเป็นทีมเวิร์กได้ยังไง
โอ้โห นี่เรื่องผู้ใหญ่เด็กเด็กยุ่ง
เฮ้ย
นี่จอร์จทำไมทำรุนแรงกับสำลีแบบเนี้ย
เอาก็คือฉัน
ทำอย่างเงี้ย มันทำงานด้วยกันไม่ได้แล้วไปสำลี
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดทะเลาะกันไม่ว่าอย่าให้ชาวบ้านเขารอ
ถ้ามีไอ้หน้าประบูอย่างเงี้ยก็ไม่มีคนสวยอย่างฉัน
โอ้ยนี่ถ้ามีสุดหล่ออย่างฉันก็ไม่มีนางแก้วหน้าม้าอย่างเธอเหมือนกัน
เย้ย หยามน้องยังพอว่าหยามความสวยของฉันทนไม่ได้เว้ย
ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเว้ยเฮ้ยอย่าเว้ยเฮ้ย
ไปแล้วเหรอโอ้โหไอ้พวกนี้นี่เว้ยทะเลาะกันเป็นเด็กเลย ไม่ได้แหละ ฉันจะต้องทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาดีกันให้ได้
เพื่อความเป็นครอบครัวของเราจะได้กลับคืนมาใช่ไหม
เพื่อให้กิจการการรำแก้บนเนี่ยกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งต่างหาก
เรียกว่ารักน้องนี่พี่มีวิธีไหนเหรอพี่กับฉันเนี่ยพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูแล้วยังไม่ฟังกันเลย
นี่คุณคุณลองหาผู้ใหญ่มาช่วยพูดให้ดิ
เชยเดี๋ยวนี้เขามีสอบก่อนแล้วย่ะ
ผมไม่ได้หมายถึงผู้ใหญ่บ้านผมหมายถึงผู้ใหญ่ผู้อาวุโสที่สองคนนั้นเขานับถือ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะพี่เพชรนี่เราต้องมีผู้ช่วยแล้วล่ะไปเร็วเร็วเร็ว
คุยกับใครอ่ะ
มาเร็วเร็ว
สาธุ เรื่องของคนในบ้านไม่ควรจะมีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยว
พี่เทวันครับแต่ของแบบนี้มันต้องเคลียร์นะครับหากรรมการดีๆสักคนหนึ่งแล้วก็คุยกันซึ่งๆหน้าไปเลย
คนกำลังร้อนเราจะลุกเป็นไฟนะ
อ่าพี่ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนครับไม่ต้องห่วงนะครับเชื่อสาธุรับรองได้ผล
จอร์จนี่ก็อยู่กับสำรวมมากี่สิบปีแล้วว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้เรื่องไม่น่าทำมันเป็นเรื่องใหญ่นี่หว่า
นี่แต่มันว่าฉันอะไอ้หน้าปักเป้านะ
ฮะจริงหรือเปล่า เฮ้ยมันก็เหมือนอยู่นะปลาลิ้นหมาก็เหมือนนี่หน้าลิ้นเนี่ย อะไรเล่า
ขอให้เป็นคนกลาง
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องสกจิต จงทำตามคำสั่ง
โอ้โนี่ไอ้จอดหรือก็เลิกทำเป็นนิสัยเด็กจริงๆได้ไหมฮะหรือต้องรับผิดชอบซะหน่อยนะเรื่องแค่นี้หรือขอโทษมันก็จบเรื่องแล้วเข้าใจไหม
ถูกต้อง อะไรวะตัวซะเปล่าไม่มีความคิดไอคิวต่ำเหลือเกินไปขอโทษสำรวมมันซะ
โอ้โห นี่ดูเข้าข้างกันเหลือเกินและที่นางสำรวมมันว่าโกลับหลังอ่ะเนี่ยว่าไงป่ะไอ้หน้าปุ๊ไอ้ตาตีไอ้เตี้ยตะแม่แค่
โอ้ย
โกไม่โกรธแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่
ฮะ
ไม่โกรธแค่ด่าเฉยๆไม่โกรธ
เออแล้วมันยังบ่อยนะว่ามันจะซื้อตะกร้อมาครอบปากโกเพราะว่าโกเนี่ยเห่าน่ารำคาญจริงทวงหนี้อยู่ได้ อุ้ย พูดอะไรออกไป
มันว่าขนาดนี้เลยเหรอ
สาธุ
โอ้ย <laughs> ครับพี่เอ่อคือ <laughs> ตรงนี้ไม่สำเร็จครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตรงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นสำเร็จแน่นอนครับพี่
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา